อายุ สี่สิบสอง เดือน ทักษะ เลือกรูปภาพเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง อุปกรณ์ รูปภาพเด็กผู้หญิง สาม ภาพ เด็กผู้ชาย สาม ภาพ วงเล็บที่ทรงผมและการแต่งกายแตกต่างกันอย่างชัดเจน แนวทางปฏิบัติ หนึ่ง เตรียมรูปภาพเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงอย่างละหนึ่งรูป สอง ผู้ฝึกนำรูปภาพทั้งสองรูปวางตรงหน้าเด็ก พร้อมกับชี้บอกและอธิบายลักษณะเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง
ข้าวหอมคะ อันนี้เด็กผู้ชาย ผมสั้น ใส่กางเกง เยี่ยมมากเลย แล้วก็อันนี้เป็นเด็กผู้หญิง ผมยาว ใส่กระโปรง เก่งมากเลยค่ะ
สาม บอกให้เด็กหยิบรูปภาพตามคำสั่งทีละรูป ถ้าเด็กหยิบไม่ถูกต้องให้เลื่อนรูปภาพไปใกล้และจับมือเด็กหยิบ พร้อมกับย้ำชื่อแต่ละรูป ค่อยๆลดความช่วยเหลือจนเด็กทำได้เอง และเปลี่ยนรูปภาพเด็กผู้ชาย เด็กผู้หญิง เป็นภาพใหม่
ต่อไปนะคะ น้องข้าวหอมชี้ภาพเด็กผู้หญิงค่ะ เยี่ยม ชี้ภาพเด็กผู้ชายค่ะ เยี่ยมมากเลย ภาพสุดท้ายนะ น้องข้าวหอมคะ ชี้ภาพเด็กผู้หญิงค่ะ ชี้ภาพเด็กผู้ชายค่ะ เก่งมากเลย
สี่ ฝึกตามสถานการณ์จริง เช่น โดยการชี้ตัวเองและเพื่อน พร้อมบอกว่าเป็นเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิง
ข้าวหอมเป็น
เด็กผู้หญิง
เยี่ยมมากค่ะ แล้วพี่ไตเติ้ลล่ะคะ
เป็นเด็กผู้ชาย
เยี่ยมมากเลย อีกรอบหนึ่งข้าวหอมเป็น
เด็กผู้หญิง
เยี่ยมมากค่ะ พี่ไตเติ้ลล่ะคะ
เด็กผู้ชายค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ